สิบสอง ล้าน คุณสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเอานวดแบบไหน โอ้โห จะสบายไปขนาดไหนข้างหลัง คุณภาพของพวกเนี้ยคือสุดจริงๆ อารมณ์ night vision นะครับไซส์ขนาดมหึมามาก สวัสดีครับ ผมพบกับเต็นท์รถคุณหญิงอีกแล้วนะครับ วันนี้มาแปลกเพราะว่าตั้งแต่ทำเต็นท์มาเนี่ยรอบแรกที่ได้จับเบนลี่ก็ครั้งนี้แหละครับผมก็วันนี้นะครับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีคนเดิมนะครับผมก็ให้รถเบนเล่คันนี้นะครับผมมารีวิวนะครับพูดตรงเลยชื่อผมยังเรียกไม่ถูกเลยสรุปมันเบนเล่หรือเบนลี่หรืออะไรเงี้ยใครรู้ก็ฝากพิมพ์ในคอมเมนต์หน่อยละกัน
Bentley Bentayga.
คันนี้นะครับผมจะเป็น Bentley Bentayga จะเป็น SUV รุ่นแรกเลยที่เบนเล่ทำออกมานะครับผมเพราะว่าปกติแล้วเขาไม่เคยทำ SUV เลยทำออกมาสมชื่อเบนเล่มาก สไตล์ของเขาคือเป็นรถ luxury แบบเต็มตัวเลย ถ้าให้พูดก็คือน้องโรลส์รอยมานั่นเองนะครับ เอกลักษณ์ของเขานะครับคือเรื่องกระจังหน้าที่เป็นลักษณะแบบแนวแบบ aggressive แนวใหญ่นะครับผมแนวดูๆใหญ่ ๆ เลย และยิ่งได้เป็นสีดำด้วย ยิ่งทำให้รถดูแบบขลังเข้ามาอีกเลยนะครับไฟหน้าของเขาเนี่ยผมชอบดีไซน์มากนะครับเพราะดีไซน์ของเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ก็คือตัว อ่าที่เป็นวงกลม สอง อันนะครับ แต่ข้างในถ้าเกิดสังเกตดีๆนะครับ ไฟเขาเขียนคำว่าเบนเล่มาด้วยนะครับ สวยมาก เดี๋ยวผมค่อยๆพูดถึงรายละเอียดรถคันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันมีพวกแบบรายละเอียดที่เป็นยิบย่อยค่อนข้างเยอะเลย ข้างหน้าก็จะสไตล์ aggressive นะครับ ข้างบนนี้ก็ดูใหญ่เลยนะครับผม แล้วถ้าเกิดมาดูมุมนี้นิดนึงนะครับผมจะเห็นว่าจะคล้ายๆโรลส์รอยนิดนึง ถ้าเกิดเราไม่เห็นไฟหน้านะ มุมเนี้ยจะเหมือนโรลส์รอยเลยนะครับ สวยงามมาก มาดูความมหึมาของล้อคันนี้ดีกว่า ขอบ ยี่สิบสอง ใหญ่มาก ไอ้ขอบ ยี่สิบสอง ไม่เท่าไหร่ ยางหน้ายางนี่ก็ใหญ่ตามไปด้วย เพราะไซส์ก็เป็น สองแปดห้า สี่สิบ ยี่สิบสอง นะครับผมปกติแล้วถ้าเกิดเราเจอล้อแม็ก ยี่สิบสอง เนี่ยอ่ะแก้มก็จะบางแล้ว แต่นี่โดยว่าเป็น SUV เนี่ยเขาทำซุ้มมาแบบใหญ่มาก นี่โอบผมโอบได้เลยนะครับผมล้อก็เลยใหญ่ตามมาด้วยนะครับ พร้อมกับเบรกที่เป็นเบรกอ่าตัวคาลิปเปอร์เขียนว่าเบนเล่มาเลยนะครับผมสวยงามจริง ใหญ่มากเลยนะครับรถคันนี้ไม่ว่าจะเป็นประตูเนี่ยผมขอเปิดให้ดูเลยประตูนี้แบบ เนี่ยกว้างกว้างมาก ข้างหน้านะครับผมก็ใหญ่เหมือนกัน โอ้ใหญ่จริงๆรถคันนี้จะเป็นรถขนาดอ่าห้าที่นั่งนะครับ แต่เวอร์ชันของที่เราได้มาจะเป็นแบบ สี่ ที่นั่งนั่นเอง ออปชันของเขานะครับก็จะมีตัว soft close door นะครับประตูดูดนะครับ พร้อมตัว keyless push start มาให้นะครับผมอันนี้เป็น standard ของเขาเลย แล้วก็ถ้าให้ผมเทียบไซส์เลยนะครับ ใจพูดไงดีอะถ้าให้เทียบ Cayenne ก็ใหญ่กว่า Cayenne แน่นอนนะครับ ถ้าให้เทียบกับ เอ็กซ์ ห้า ก็ใหญ่กว่า เอ็กซ์ ห้า ความรู้สึกผมนะ ถ้าให้เทียบกับ จี แอล อี ก็ใหญ่กว่า จี แอล อี ผมว่ามันไป เอ็กซ์ เจ็ด ตระกูล เอ็กซ์ เจ็ด หรือว่า Audi ก็จะเทียบแบบ คิว เจ็ด เอ็กซ์ เจ็ด หรือว่า จี แอล เอส อะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือไซส์ประมาณนี้เลยใหญ่มากๆ มาดูข้างหลังกันต่อนะครับผมข้างหลังเนี่ยผมแอบแอบติดขัดนิดนึงคือติดขัดในเรื่องแบบดีไซน์เขานะครับข้างหน้ามาเต็มแล้วนะข้างหลังมันดูแบบ ดูแก่ <laughs> มันดูเก่ามันดูแก่นะครับผมแต่เข้าใจถึงรถเขาจะอายุ ใหม่แค่ไหนนะครับผมแต่สไตล์เขาก็คือยังคงคอนเซปต์ความ unique ของเขาความแก่ของเขานั่นแหละนะครับผมไม่ได้ทำให้มันดู modern ขึ้น อันนี้คือสไตล์ของเขาแต่ไฟก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับผมก็เหมือนโรลส์รอยไปดูได้เลยคือตัวใหม่มาไฟทุกอย่างรูปร่างเหมือนเดิมนะแต่ว่าเปลี่ยนเทคโนโลยีข้างในแค่นั้นเองนะครับข้างล่างนี้นะครับผมก็จะเป็นกันชนคือรถอ่ะมันไม่ได้ออกสไตล์สปอร์ตอยู่แล้วนะครับผมก็อาจจะดู luxury มากกว่า ซึ่งตัว ท่อไอเสียนะครับผมอันนี้เป็นฝาครอบนะไม่ท่อจริงอยู่ข้างในทำให้รถดูสวยขึ้นนะครับข้างหลังก็มี park sensor มาให้หมดเลยนะครับผม ข้างท้ายเปิดมาให้ดูเลยดีกว่านี่เปิดมาดูความใหญ่ของเขา อ่าอันนี้ของแถมที่มาจากศูนย์นะครับผมมีนี่เลยยางอะไหล่ happy มากที่มียางอะไหล่มาให้นะครับอันนี้คือยางอะไหล่ตัวชาร์จนะครับผมแถมให้สองอันเลยแล้วสังเกตนะครับผมเห็นความที่มันเหมือนอะไรไหม มันเหมือนปอร์เช่ กล่องทุกอย่างเหมือนปอร์เช่เพราะว่าอ่าต้องบอกกันเลยว่า Volkswagen Group นะครับผมเขาเป็นเจ้าของทั้ง Porsche Audi Bentley Lambo นะครับผมหลายๆอย่างเขาก็จะแชร์กันอย่างเงี้ยตัวชาร์จแบตก็จะแชร์กันมาเลยนะครับผมตัวกล่องใส่อะไรอย่างนี้แต่ว่า อ่า Porsche นะครับผมไม่มียางอะไหล่นะครับก็เลยมีตาเบนเล่ตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็โอเคเลยที่จริงผมอยากให้มีนะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูยางอะไหล่เผื่อคนจำไม่ได้ว่าหน้าตายางอะไหล่เป็นไงเดี๋ยวนี้รถไม่มีเลย อ่ะ ยางอะไหล่นี้ก็จะเป็นยางแบบตันนะครับผมซึ่งจะมีตัวสูบลมให้อะไรให้นะครับซึ่งคันนี้ก็เคยใช้งานมาแล้วยางอะไหล่ อ่ามีรอยใช้งานมาแล้ว ถือว่าดีนะเพราะว่าผมว่ามันมันมันสะดวกกว่า run flat อะ run flat ถ้าเกิดมีปัญหาคือมันก็ ไม่ได้ช่วยอะไรเราเยอะขนาดนี้แต่ว่าพื้นที่เก็บจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับผมเพราะข้างใต้เนี้ยโดยที่ว่ามันเป็นไฮบริดข้างใต้นี้มันเป็นแบตหมดเลยนะครับผมก็เลยไม่สามารถเอาตัวยางอะไหล่เนี่ยไปใส่ข้างล่างนั้นได้ก็ เนี่ยถ้าเราต้องขนทุกอย่างไปก็ไม่สามารถขนอะไรไปได้แล้วแต่ว่าถ้าเกิดเราออกหมดเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างใหญ่เลยสำหรับคันนี้และคันนี้นะครับ ความ luxury อ่ะผมบอกเลยก็คือเนี่ยวัสดุที่เขาใช้นี่เป็นพรมหมดเลยนะครับและข้างบนเนี่ยถ้าคุณสังเกตดีๆปกติแล้วรถคันอื่นๆนะครับจะเป็นแบบพลาสติก นะอันเนี้ยบุพรมมาให้อีกต่างหาก อ่าเนี่ยคือเขาใส่ใจเรื่องรายละเอียด ของตัวรถยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับผมถ้าเกิดเรามองว่า Benz บี เอ็ม เนี่ย ค่อนข้างพรีเมียมแล้วอันเนี้ยผมบอกเลยว่าอีก step หนึ่งเลยไม่ใช่แค่ตรงนี้นะรู้สึกพรีเมียมไอ้ตรงเนี้ยที่เกี่ยวเนี่ยครับปกติเราก็เป็นพลาสติกนี่เป็นเหล็กมาให้เลย เออคือแบบเขาเขาค่อนข้างดูแลเรื่องความรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพิ่มขึ้นมาอีกนั่นเองนะครับอ่ะ ฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าปิดปกติเลยปึ๊บ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ขัดใจแค่ตรงนี้แหละไฟ <laughs> ไม่ค่อยสวยอ่ะเดี๋ยวเรามาชมเครื่องยนต์กันต่อ เปิดมานะครับนี่คันนี้นะครับแน่นอนนะครับก็จะเป็นตัวไฮบริดนะครับนี่ เนี่ยฝาครอบแอบเหมือนปอร์เช่นิดนึงนะถ้าเกิดไปดูพานาเมล่าตัวใหม่เนี่ยคล้ายๆกันเลย เครื่องยนต์นี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน วี หก เทอร์โบมาพร้อมกับพละกำลังแรงม้า สามร้อย กว่าแรงม้านะครับบวกแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับเป็น สี่ร้อย กว่าแรงม้า ถือว่าพอเพียงสำหรับรถคันนี้เลย คือมันไม่ได้เป็นเครื่องใหญ่ เพราะว่าที่จริงอ่ะมันมีตัวเครื่องใหญ่ด้วยที่เป็น วี สิบสอง นะครับ ตัวนู้นนี่จัดจ้านไปเลย แต่เครื่องไฮบริดอันเนี้ยมันก็ทำให้คนที่อยากได้ Bentayga เนี่ยจับต้องได้มากขึ้น เพราะว่าโดยราคาที่เขา dump ลงมาได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อย่างเนี้ย part เนี่ยครับผมก็จาก วี ดับเบิลยู ก็คือจาก Volkswagen Group เลย ขนาดฉนวนกันความร้อนเนี่ยครับผม ยังเป็นลายแบบ diamond cutting อ่ะ คือผมต้องยอมรับในการพิถีพิถันของตัวรถคันนี้มากเลย เพราะที่อันอื่นนะครับก็จะเป็นแบบแบนๆธรรมดาเลยหรือว่าไม่มีเลยก็ได้ แต่อันเนี้ยคือบุมาแบบสวยด้วยอ่ะ ผมว่าหลายๆคนอยากไปดูข้างในแล้ว มาเริ่มที่เบาะของเรากันเลยนะครับ เบาะคันนี้ <laughs> เป็นโทนสีที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับ คือขาวดำนั่นเอง ถ้าเกิดสังเกตดีๆ เห็นผมรีวิวเนี่ยจะใส่แค่ขาวกับดำ คันนี้ก็จะเป็นโทนขาวดำเลย แล้วมาพร้อมกับโลโก้เบนเล่อยู่ที่เบาะ และไม่พอคือเขาเน้นความ luxury ความนุ่มเนี่ย ตัวเบาะเองเนี่ยนั่งสบายมากนะครับผมหนังเองอะไรเนี่ยผิวสัมผัสที่ค่อนข้างนุ่มนะครับ มีนี่ด้วยหัวหมอนนี่พับได้ด้วยนะครับ หรือเรียกว่าถ้าเกิดแนวผาดก็หัวมิกกี้เมาส์เนี่ยครับผมพับได้เลยแล้วพับได้ทั้งหมดทั้ง สี่ ที่นั่งเลยนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าเลื่อนแบบเต็มตัวมีหุบปีกนะครับ หุบตรงนี้ได้นะครับผมยืดตรงนี้ได้ แต่ที่พิเศษคือมีเบาะนวดให้ด้วย ผมเคยพูดตลอดว่า เฮ้ยทำไมรถรถพวก S-Class หรืออะไรอย่างเงี้ยเขามีเบาะนวดให้แค่ข้างหลังทำไมไม่มีให้ข้างหน้าไม่มีให้หมดเลย คันนี้ทำมาหมดเลยนะครับผมก็ใครที่ขับคันนี้เมื่อยๆนี่กดนวดสบายเลย แต่มันอาจจะไม่ใช่ว่านวดเหมือนเราไปนวดแผนไทยอะกดแบบหนักอะไรขนาดนี้มันอาจจะมีแบบอารมณ์แค่แบบดันๆมานิดนึง ซึ่งสำหรับตัวผมเองถ้าขับรถแล้วได้อย่างเงี้ยถือว่าพอแล้วนะครับผมชอบเลย เบนเล่นะครับผมถ้าเกิดคุณไปดูรถคันอื่นเนี่ย styling ของเขาก็จะเป็นถ้าคอนโซลเนี่ยจะเป็นตัว U อย่างนี้ มาหมดเลย คือจะเชื่อมต่อกันหมดเลย เพราะปกติรถหลาย ๆ คันที่เราเห็นนะครับผมอาจจะแยกอ่ะคอนโซลนี้ไปอยู่ตรงนี้ อันนี้อยู่ตรงนี้นะครับผมลวดลายก็จะแยกกันแต่เนี่ยคือเขาจะ connect กันมายาวๆเลยนะครับ ผิวสัมผัสอันเนี้ยหุ้มหนังมานะครับ แต่ถ้าคุณจิ้มเข้าไปแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่าเขาบุหนังมาหนากว่ารถเบนซ์หรือ บี เอ็ม อ่าอันเนี้ยผมถึงบอกว่าทางเบนเล่เนี่ยคือเขาทำเหมือนกันไหมคุณภาพเขาถือว่าดีแล้วแต่ทำให้ดีขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าผิวสัมผัสหนังเนี้ยนุ่มกว่าเดิมอีกนะครับคือหุ้มหนังทั้งหมดเลยนะครับผมถือว่าสวยมากและก็interior ของเขานะครับเรื่องดีไซน์เนี่ยตรงนี้นะครับผมจะเป็นวัสดุ piano black นะครับซึ่งตรงนี้สามารถ อ่าเลือกได้ว่าเราจะดีไซน์แบบไหน คันนี้จะออกแนวดุๆหน่อยก็คือขาวดำจะมีลายไม้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ชอบลายไม้ คือ customize ได้ค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็นี่ครับคอนโซลกลางนะครับผมก็จะเป็นอลูมิเนียม brush นะครับผมเป็นพลาสติกก็จริง พลาสติกเล็กน้อยแต่ว่าเป็นอลูมิเนียม brush เพราะตรงนี้มันไม่สามารถหุ้มหนังได้อยู่แล้ว มันจะดูตลกไป อ่ะนาฬิกานะครับสามารถ เพิ่มอัปเกรดได้อีกนะ คือนาฬิกาถ้าเกิดคุณยังฝังอยากฝังเพชรมาจากศูนย์นะทำได้นะครับผมสามารถไปเลือก option เป็นฝังเพชรได้อีกต่างหากด้วยแอร์นะครับผมที่คุณเห็นตรงนี้นะครับผมช่องลมของเขา เดี๋ยว น่าจะขอขอร้อนอ่ะขอแอร์นิดนึงร้อนอ่ะช่องลมของเขานะครับผมที่คุณเห็นนะตอนนี้นะครับ อ่ะก็จะเป็นแบบช่องลมแบบสไตล์คลาสสิกนะครับกลมๆอยู่แล้วอ่าตามตามสูตรเบนเล่แต่ผมชอบตรงนี้นี่ อันนี้คืออะไรนะครับผมอันนี้ตอนที่ผมเข้ามาตอนแรกผมงงเฮ้ยมันคืออะไรมันคือปุ่มปิดช่องลมนั่นเองกดเข้าไปปุ๊บ ลมก็จะปิดเลยดึงขึ้นมานะครับช่องลมก็จะเปิดตรงจอกลางอันนี้นะครับผมผมก็แอบรู้สึกว่ามันเก่าไปนิดนึงแล้วได้กลิ่นอายก็คือ Audi มาเต็มๆเลยไม่ว่าจะเป็นตัวนี่นะครับผมฟอนต์ที่คุณเห็นใน Audi ที ที ที่ผมกดเนี่ยฟอนต์เหมือนกันเลยนะครับผมอ่าฟอนต์ตัวนี้เหมือนกันเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบก็คือวัสดุของปุ่มนะครับผมรู้สึกว่ามันมันควรทำให้ดีกว่านี้เออข้างบนนี้ด้วยนะครับผมเนี่ยแล้วก็จอ infotainment ของเขานะครับผมผมรู้สึกว่าอัปเดตไปนิดนึงนะครับผมก็คือไม่ใหม่เหมือนเจ้าอื่นๆนะครับในรถที่ปีเดียวกันเพราะว่าถึงอันเนี้ยจะเป็นทัชสกรีนแล้วนะครับผมแต่มีเดียอะไรพวกเนี้ยยังยังยังเล่นไม่ค่อยได้เยอะนะครับผมและยิ่งคันนี้เป็นตัวนอกด้วยนะครับระบบปฏิบัติการก็ไม่สามารถใช้ได้ไม่ต้องไปอัปเกรดเลยนะเพราะว่าไม่เหมือนเบนซ์ตัวที่ผมรีวิวไปอย่างเช่น จี แอล ซี เนี่ยคือมันใช้งานไม่ได้นะครับอย่างระบบอ่า Navigator เนี่ยมันก็ใช้งานไม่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 สมบูรณ์นะครับถึงเป็นเนไทยก็เหอะมันก็ใช้งานยากนะครับผมอย่างอื่นผมรู้สึกว่ามันแบบ มันค่อนข้าง ธรรมดาไปน่าจะให้เยอะกว่านี้แต่ก็เขาใส่ใจเรื่องวัสดุ เรื่องอ่าคุณภาพของตัวหนังอะไรพวกนี้แต่ผมต้องยอมเลยว่าคุณภาพของพวกนี้คือสุดจริงๆนะครับผมผมไปนั่งคันอื่นนี้คันนี้ดีที่สุดแล้วนะครับอ่ะลงมาต่อนะครับแอร์นี้ก็จะเป็นแอร์ออโต้ Duo Climate Control นะครับมาพร้อมกับ นี่เลยตัวเบาะเย็นและเบาะอุ่นนะครับผมนี่เราสามารถปรับเบาะเย็นได้นี่ปรับมาปุ๊บคุณได้ยินเสียงพัดลมเลยแล้วก็ตอนนี้บั้นท้ายผมเย็น เย็นขึ้นมาเลยนะครับผมถือว่าดีชอบชอบอยากให้มีอย่างเงี้ยดีละแล้วก็เบาะอุ่นก็มีนะครับคงไม่ได้ใช้แต่ก็มีให้ด้วยนะครับนี่ปรับได้โลโก้ก็เปลี่ยนสีไปเลยเลื่อนลงมานะครับผมก็จะมีที่วางของค่อนข้างมหึมาเลยนะครับผมเคยบ่นหลายๆเจ้าว่าเอ้ยที่วางโทรศัพท์หรืออะไรเงี้ยมันควรใหญ่กว่านี้ในช่องนี้นะครับผมซึ่งช่องเนี้ยผมมองเลยว่าวาง iPad mini ได้เลยอะใหญ่มากนะครับผมเนี่ยผมเอามือเข้าไปนี่ทั้งมือเลยได้ทั้งมือเลยตรงนี้ถือว่าใหญ่มากดีไซน์นะครับเกียร์ก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขาแน่นอนมีโลโก้ B อันเบลเลอร์เทอร์อยู่ข้างบนเลยนะครับผมเวลาเข้าเกียร์เราก็กดปุ่มข้างบนแล้วก็นี่เข้า D เข้า N เข้า R นะครับผมนี่กดจากข้างบนนี้ได้เลย อ่าเวลาเข้าถอยปุ๊บนะครับ ก็จะมีกล้องโชว์มาให้ ซึ่งคันนี้ก็จะมีแค่กล้องหลังนะครับผมกับเซ็นเซอร์รอบคัน ลงมาปุ่ม start รถจะอยู่ตรงนี้ นี่อ่าไม่เหมือนชาวบ้านเขาละตรงนี้นะครับผม แล้วก็เวลาเลือกโหมดการขับขี่ก็จะอยู่ หมุนตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะมีทั้งหมด สี่ โหมด มีโหมดสปอร์ต มีโหมดตัวโลโก้ B โหมด Comfort แล้วก็ Custom Custom ก็คือเอาไว้ เซตเองได้ว่าเราจะเอาเป็นแบบไหน เครื่องยนต์เป็นแบบไหน Handling เป็นแบบไหนก็สามารถเซตได้เลย แต่ตัว B โหมดเนี่ยผมไม่รู้มันคืออะไร แต่ทุกครั้งที่ Start เนี่ยมันจะอยู่ที่ B โหมดเนี่ยเออ มันอาจจะเป็นโหมดโหมดแบบ standard ของเขา แล้วก็ข้างล่างก็จะมี E โหมด เพราะคันนี้เป็นไฟฟ้าแบบ plug in ซึ่งถ้าเกิดเราชาร์จเต็มที่เนี่ย แล้วเราอยากใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์เรากดเข้า E โหมดได้เลย แล้วก็จะมี traction control นะครับผมอยู่ตรงนี้ แล้วก็ระบบช่วยการลงเขานั่นเอง อ่ะที่วางแขนนะครับผมเปิดขึ้นมานะครับ แน่นอนคุณจะเห็นที่เสียบช่องนะครับผมก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี อยู่เนาะไม่ใช่ Type C เป็น ยู เอส บี สอง อันนะครับผมพร้อม เอ ยู เอ็กซ์ อันหนึ่งแล้วก็ตัว สิบสอง โวลต์นะครับผมนี่ชอบมากเลยอ่ะคือแบบ รายละเอียดมันเยอะมากนะครับอย่างเช่นไอตัวปลั๊กจุ๊บจุ๊บเสียบ สิบสอง โวลต์เนี่ยเขายังทำมาแบบดูแบบหรูเลยอะก่อนไปถึงหน้าเรือนไมล์ไอตรงเนี้ยเด่นอีกนี่เป็นความเด่นของเบนเล่ ชอบที่สุดแล้วนะตอนนี้ถ้าให้เลือกพวงมาลัยที่ผมชอบที่สุดนะครับผมผมเลือกเบนเล่เลย สวยที่สุดแล้วคือลงตัวมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นขนาดนะครับดีไซน์ ความหรูอะไรอย่างเงี้ย multifunction คือมันลงตัวมากแล้วสวยมาก ผมชอบที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับผมและคุณก็จะเห็นกลิ่นอายของ Audi เข้ามาเพิ่มเติมอีกก็คือตัว multifunction เพราะว่าจะปุ่มเนี่ยจะเหมือน Audi เลย ขนาดเวลาเรากดแล้วเนี่ย feeling ในการกดเนี่ยการคลิกเนี่ยครับผมก็เหมือน Audi เลยอ่าตรงนี้ก็จะแชร์เข้ามานะครับผมแต่ว่าความหรูนี่ผมบอกเลยกินขาดเนี่ยโลโก้ B เนี่ยสวยงามมาก multifunction ข้างซ้ายนะครับผมก็จะเป็นตัวปรับหน้าจอนะครับปรับวิวอะไรพวกนี้แล้วก็เอาไว้เลื่อน option ข้างบนหน้าจอนะครับส่วนข้างขวาก็จะเป็นระบบมัลติมีเดียนะครับผมก็คือเอาไว้เพิ่มลดเสียงเพลงนะครับผมรับสายวางสายนะครับแล้วก็จะมีตัวปุ่ม heated steering wheel ก็คือ อ่าพวงมาลัยอุ่น <laughs> คงไม่ได้ใช้อีกนะครับผมอ่าแต่ก็มีให้มาด้วย แล้วก็ ข้างหลังนะครับผมก็จะเป็น paddle shift นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัสดุอารมณ์พลาสติก แต่ว่าพลาสติกแบบ high high quality ก็คือพลาสติกหุ้มแบบโครเมียมมานะครับผมสัมผัสพื้นผิวสัมผัสก็ถือว่าดีเลย แล้วก็ข้างหลังเนี่ยครับผมก็จะมีกันลื่นให้ด้วยนะครับผมเป็นเหมือนตีนตุ๊กแก เวลาเรากดเราจะเออไม่ลื่นลงไป เพราะว่าตัวโครเมียมเนี่ยมันค่อนข้างลื่นอ่ะก็ใส่ใจรายละเอียดเข้ามาดีมากๆเลยนะครับแต่ยังชอบเนี่ยชอบโทนสีมันอีก หรือว่ามันเป็นเพราะโทนสีผมชอบพวงมาลัยนี้มากเลย สวยมากนะครับ อ่ะมาดูก้านกันต่อ ก็ได้กลิ่นอาย Audi มาเต็มๆเลยนะครับผมว่าก้านคือก้าน Audi เลยนะครับผมตรงนี้ก้าน Audi มันสวยมาอยู่แล้ว คือมันทำมาแบบมินิมอลนะครับ slim รู้สึกเล็ก ๆ ไม่ได้ก้านใหญ่ดูเทอะทะเนี่ยก้านมันดูดีอยู่แล้วนะครับ ข้างล่างนี้นะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับดู Cruise Control และ Cruise Control อันนี้นะครับสำหรับคันนี้ก็จะมีตัว Adaptive Cruise Control มาให้ด้วย สามารถตั้งนะครับผมตั้งระยะห่างของตัวรถได้ มาต่อโซนข้างขวาเขามีปุ่มนี่มาให้ด้วย Night Vision นะครับผม อันนี้จะมี Night View เข้ามาให้ด้วยสำหรับคนที่ขับไปในป่าดงดิบกลางคืน กลัวว่าจะเหยียบอะไรมองอะไรไม่เห็นบนพื้นนะครับผม กดปุ๊บเนี่ยคุณเห็นเลยนี่นี่เห็นแล้วนะ เห็นข้างนอกเป็นตัวรถแล้ว คือจะเป็นแบบอารมณ์ Night Vision นะครับ คุณก็จะไม่เห็นแบบพวกป้ายทะเบียน เพราะที่จริงป้ายทะเบียนรถทุกคันมันมี reflector นะครับผม มันสะท้อนแสงมันก็เลยเนี่ยอยู่ในรถตรงเนี้ยเราก็จะเห็นเป็นสีดำนั่นเลย แล้วก็ข้างบน Night Vision นะครับผมก็จะมีตัว Blind Spot Assist ซึ่ง Blind Spot Assist เนี่ยได้อันนี้ผมบอกเลยได้กลิ่นอาย Macan มา <laughs> อยู่ข้างๆนี้เหมือนกันเลยนะครับผมก็สวยงามเห็นได้ชัดเจนเลยเวลาเราจะขอทางขอเลี้ยวขวาเงี้ยแล้วเกิดรถมีผ่านมาปุ๊บตัวไฟ แอล อี ดี ที่อยู่ตรงข้างๆ กระจกมองข้างเนี่ยก็จะโผล่ขึ้นมาเลยว่าเอ้ยระวังรถข้างหลังนะ แต่ไม่ได้มีแค่ไฟตรงนี้ ถ้าสังเกตนะครับ ไฟตรงนี้ก็จะขึ้นมาด้วยนะครับ สีแดงตรงมือจับเบนเล่คันนี้ก็มีหลังคาแก้วแบบ panoramic เลย แล้วผมชอบอีกหนึ่งอย่างคือมันเป็นไซส์ขนาดมหึมามาก ตัวนี้สามารถเปิดหลังคาได้ด้วย แล้วถ้าเกิดเราไม่มีขั้นกลางนะ หลังคามันก็จะไม่สามารถแยกชิ้นส่วนได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรถคันอื่นเนี่ยเราจะเห็นเป็นคานเลย sunshade ก็ประมาณนี้นะครับผมซึ่งจะไม่ได้บุแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้จะเป็นตะข่ายคือแสงยังสามารถลอดมาได้อยู่นะครับผมแต่ว่ากรองได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวโอเคอันนี้ก็จะข้างหน้าเราเดี๋ยวเราไปชมข้างหลังต่อ ข้างหลังก็เบาะวัสดุเดียวกันเลย นี่หยิบกุญแจมาด้วยนี่อย่างหนึ่งที่ผมชอบกุญแจเขากุญแจเขาสวยมากนะครับผมและที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะว่าคันนี้จะเป็นแบบสองที่นั่งหลังนะครับผมเพราะว่าคันนี้มันสามารถทำเป็นแบบสามที่นั่งก็ได้แล้วแต่ option ที่เราเลือกแต่คันนี้จะได้ option เป็นแบบอ่าสองที่นั่งหลังนะครับผมก็จะมีคอนโซลกลางตรงนี้โผล่ขึ้นมานั่นเองการนั่ง ใหญ่มันเป็นรถไซส์ใหญ่อยู่แล้วที่ผมบอกนะครับผมเข้ามานั่งปุ๊บนี่นั่งแบบสบายมากเบาะปกติแล้วถ้าเรานั่งเนี่ยหลายๆคันนะครับมันจะไม่กว้างขนาดนี้มันจะไม่ยาวขนาดนี้นะครับแล้วเวลาเรานั่งนานๆเนี่ยมันจะเมื่อยเพราะว่ามันไม่มีอะไร support น่องเรานะครับผมแต่ตัวนี้เบาะมันค่อนข้างยาวเวลาผมนั่งเนี่ยคือมัน support น่องผมมาถึงเกือบถึงตัวข้อพับผมเลยนั่งแค่นี้ก็สบายแล้วนะมันสามารถปรับได้อีกนะครับผมนี่ผมสามารถปรับเลื่อนขึ้นหน้าเลื่อนหลังได้โดยที่ว่ามันเป็นไฟฟ้าแบบหมดเลยนะครับผมไม่ใช่ปรับมือนะข้างหลังก็เป็นไฟฟ้ามาให้ด้วยแล้วไม่พอปรับปรับเลื่อนมาหน้าให้ได้ไม่พอเราเอนได้อีกนะครับผมโอ้โหจะสบายไปขนาดไหนข้างหลังและไม่พอนะครับผมมีปุ่มนวดให้อีกนะครับผมจะเป็นปุ่มกลมๆเล็กๆเนี่ยกดเข้าไปปุ๊บจะเป็นปุ่มนวดเลยข้างหลังมีนวดให้หมดเลยนะครับผมเบาะหลังก็มีให้นะครับถือว่าสบายมากแล้วก็ข้างหลังนะครับผมก็จะมีแอร์อะไรพวกนี้เหมือนกันหมดแต่ข้างล่างแอร์ของเรามีจอเล็กๆมาให้ด้วยซึ่งจอเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้มันกดยากมันใช้ยากมาออกแบบอะไรออกมาไม่ครับผมเราสามารถเอามันออกมาได้นั่นเองเป็นมือถือเล็กๆของเราเลยนะครับผมซึ่งข้างหลังเนี่ยก็สามารถ customize ได้อีกเยอะนะครับกดปุ่มบ้านปุ๊บนี่เลยก็จะมีตัวเมนูให้เราเลือกนะครับว่าเราจะปรับอะไรไม่ว่าจะเป็น climate นะครับผมก็คือ air เราก็จะปรับจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่า dual ทั้งสองอันเลยนะครับผมสำหรับข้างหลัง หรือว่าจะปรับ Entertainment นะครับผมเปลี่ยนช่องอะไรอย่างนี้แทนที่เราจะเอื้อมไปข้างหน้าบอกคนข้างหน้าให้ปรับให้หน่อยไม่ต้องเราปรับจากตรงนี้ได้เลย แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น seat นะครับปรับเบาะซึ่ง กดเข้าไปตัวนี้นะครับผมมีเบาะเย็นเบาะอุ่นมาให้อีกต่างหากด้วย ต่อมานะครับ massage คุณสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเอานวดแบบไหนนะครับผมเป็นแบบ stretch เป็นแบบ pulse ก็ได้นะครับผม wave ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนะครับ แล้วก็เลือกความ หนักแน่นในการนวดนั่นเองนะครับ เวลาเก็บเข้าไปเนี่ยไอจอเนี้ยผมเคยเล่นกับ Evoque เยอะนะ Evoque มันจะเป็นแค่แบบตัวล็อกใช่ไหมอันเนี้ยมันจะเป็นแม่เหล็ก เวลาเราวางปุ๊บเนี่ยมันดูดเข้าไปเลย เจ๋งมากนะครับผมโอเคเลยชอบมากอ่ะเราก็ล็อกให้เต็มที่แล้ว เวลาเราจะใช้เราก็กดมันออกมาได้เลยนะครับ ข้างล่างนี้จะมีตัว สิบสอง โวลต์มาให้อีก อ่ะ เอามาให้ดูอีก สิบสอง โวลต์ทุกอันนะครับ ผมใช้ดีไซน์นี้หมดเลย มี สิบสอง โวลต์มาให้อีก สอง ช่องข้างใต้นี้นั่นเอง และโดยที่ว่าคันนี้เป็นแบบ สอง ที่นั่งนะครับ คอนโซลกลางตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วนะครับผมพร้อมกับ เก๊ะของเรานะครับ เก๊ะเล็ก ๆ น้อยๆ สามารถวางของได้นะครับ ค่อนข้างลึกเลยนะครับผม แล้วก็มีตัวพักแขน ซึ่งพักแขนเนี่ยก็จะมีตัวเสียบ ยู เอส บี มาให้อีก สอง ช่อง แล้วก็ สิบสอง โวลต์มาให้อีก หนึ่งอ่ามาพูดถึงเรื่องเบาะอีกนะครับผม เบาะอันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกคือจะมีตัวนี่มาให้ด้วยนะครับ support เวลานอน เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเนี้ย หัวเราอาจจะไหลไปได้นะครับ มีนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะ support ไม่ให้หัวเรา คอเราพับนั่นเองนะครับอ่ะถือว่าดี ข้างหน้านี้นะครับผมวัสดุที่ใช้นะครับผมไม่ใช่พลาสติกนะ เป็นหุ้มหนังหมดเลยอ่าปกติเราจะเจอเนี่ยเป็นพลาสติกแน่นอนเบนซ์ บี เอ็ม เป็นพลาสติกแน่นอนนะครับ แต่อันนี้จะเป็นหุ้มหนังหมดเลย feeling ดีมาก ตรงนี้ก็หุ้มหนังหมดเลยนะครับผม แล้วก็จะมีรูนี้รูนี้คนถามคืออะไร อันนี้จะเป็น option เพิ่มอีกนะครับผม ถ้าเกิดคนซื้อเป็นแบบ สาม จอมา ก็สามารถเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็สามารถซื้อแยกต่างหากได้อีกด้วย นี่ก็นวดเอาซะสบายเลยเนี่ยไม่อยากลงจากรถเลย <laughs> นั่งแล้วสบายมากสำหรับรถคันนี้ แล้วมันไม่ได้สบายแค่เฉพาะคนนั่งหลัง คนนั่งหน้าก็สบายแบบเต็มๆเลย เพราะมี massage ให้หมดเลยนะครับ โอเคเลยอะรถคันนี้ อยากได้อะ <laughs> เอาไปขับไปต่างจังหวัดผมว่าสบายแน่นอนนะครับ และสำหรับเบนเล่คันนี้นะครับผมก็จะเป็นตัว Bentley Bentayga Hybrid นะครับผมป้ายแดงอยู่ที่หนึ่งล้านเอ้ยโทษทีหนึ่งล้านมาจากไหนวะเนี่ยป้ายแดงอยู่ที่ สิบสอง ล้านนะครับผม สิบสอง ล้านดูเยอะไหม ผมบอกเลยว่าสำหรับเบนเล่นะ ไม่เยอะแล้วนะ เพราะว่าเบนเล่เนี่ยที่จริงอ่ะมันเป็นรถระดับที่ high ขึ้นไปกว่า Porsche อีกนะครับผม ซึ่งราคาปกติแล้วมันต้องประมาณ สิบ ปลายๆอะไรประมาณนี้ แต่คันนี้โดยที่ว่าเขาได้ เอาเครื่องไฮบริดเข้ามาบ้านเราก็เลยขายอยู่แค่ สิบสอง ล้าน คุณได้ภายในที่ ผมบอกว่ากินขาดกว่า Cayenne ได้เลยนะครับผมอาจจะ infotainment พวกระบบเครื่องเสียงหรือระบบจอเนี่ยอาจจะสู้ไม่ได้แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้เล่นพวกนั้นนะครับผมคุณเอาไว้นั่งเอาไว้ขับนะครับอยากสบายๆคันนี้ผมว่าเป็นตัวเลือกคุณแน่นอนและไม่เหมือนชาวบ้านเขาแน่นอนนะครับก็ใครที่หาอยู่ สิบสอง ล้านผมว่าไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนถ้าเกิดคนมองเรื่องปอร์เช่เรื่องอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็คันนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบ เลยเพราะว่าลูกค้านะครับซื้อป้ายแดงมาเลยก็ตอนนี้ราคาป้ายแดงก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ สิบสอง สิบสอง กว่านะครับแล้วแต่ออปชันอีกทีหนึ่งด้วยนะครับผมใครที่หาอยู่ลองไปสืบกันดูได้นะครับแล้วถ้ามาเป็นมือสองนะผมว่าขายดีแน่นอนสำหรับคันนี้เพราะว่าตอนนี้ Cayenne ผมได้หลายคนมาบอกแล้วว่าแบบเริ่มเบื่อแล้วมันเริ่มเต็มถนนแล้วอันนี้เป็นผมว่าเป็นตัวเลือกตัวใหม่เลยนะครับผมลองไปดูได้สำหรับคนที่ชอบ SUV ก็ไม่รู้นะว่าคันหน้าจะไปยืมอะไรเขามาได้อีกนะครับผมแต่ถ้าเกิดยืมคันอื่นที่มันเจ๋งๆมาได้อีกผมทำรีวิวให้คุณแน่นอนนะครับผมก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมขอฝากท้ายคลิปว่าใครมีรถนะครับผมที่อยากจะขายนะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถเบนซ์รถ บี เอ็ม รถญี่ปุ่นผมรับซื้อหมดเลยนะครับติดต่อมาผ่านช่องทางเบอร์ผมก็ได้หรือว่า add ไลน์นะครับผมส่งรูปส่งสำเนามาให้ดูเดี๋ยวผมตีราคาให้เลยราคาไปได้ผมไปถึงหน้าบ้านคุณซื้อซื้อถึงหน้าบ้านคุณแน่นอนนะครับผมรถพวกนี้ผมก็รับนะรถพวกนี้ผมก็รับติดต่อมาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับผมเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเฮียบอยบอกเฮียรถเมื่อกี้มายิ้มแล้วรถอะไรมาอีกเนี่ย